ลูกโอ๊กผลนี้ไม่เคยยอมให้แมลงตัวใดมาเกาะที่เขาเลย เพราะเขาเต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง เมื่อต้องร่วงหล่นเขาเลือกจุดที่สมบูรณ์ก่อนจะปล่อยตัวเองตกลงตรงตามที่ต้องการ กาลเวลาผ่านไป เขาเติบโตเป็นต้นอ่อน เพราะความเย่อหยิ่งเขาไม่ยอมให้สิ่งมีชีวิตใดเข้าใกล้ วันหนึ่งแสงอาทิตย์ส่องกระทบมัน ต้นอ่อนรู้สึกหวาดกลัวจนต้องหลับตา แต่เมื่อแสงแดดอบอุ่นพาดผ่าน ต้นอ่อนก็เติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นต้นกล้า ใบของมันค่อยๆ คลี่ออก และความหยิ่งของเขาก็เพิ่มขึ้น วันหนึ่งต้นไม้สูงใหญ่บังแสงอาทิตย์ทั้งหมด ต้นกล้าโกรธมากและสั่งให้ต้นไม้ใหญ่หลบไป เขาไม่หลบยังยืนบังพร้อมหัวเราะ ไม่นานแสงอาทิตย์ก็กลับมาอีกครั้ง ส่องประกายในดวงตาของต้นกล้า ทันใดนั้นป่าก็สั่นสะเทือนเพราะต้นกล้าพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังที่ได้มาใหม่นั้น รากของมันแผ่ขยายไปทั่ว จนถึงแม่น้ำและทำให้แม่น้ำแห้งเหือด ปลาในน้ำต่างดิ้นรน แต่ต้นไม้กลับไม่สนใจ ความหลงใหลในการเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดทำให้เย่อหยิ่ง นกที่บินมาเกาะกิ่งก็ถูกไล่ให้หนีไป แล้วพายุรุนแรงก็มาเยือน ต้นไม้ผู้หยิ่งผยองสั่นไหว แต่ก็ยังไม่ยอมให้ที่พักพิงให้ใคร รากของมันค่อยๆ หลุดออกจากดิน ในที่สุดต้นไม้ก็เอียงใกล้ล้ม มีนกตัวหนึ่งบินมาเกาะบนราก ต้นไม้ยังเห็นแก่ตัวไม่ให้เกาะ ไม่นานต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดก็ล้มลงได้เช่นกัน คุณคิดว่าต้นไม้ควรมีน้ำใจหรือไม่